สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้อยู่ในโหมดของ Pick a Card นะคะสำหรับ topic ที่ไอจะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า เขาคิดว่าคุณมองเขายังไง ไอมีตัวเลือกมาให้คุณได้เลือกทั้งหมด สอง ตัวเลือกด้วยกัน เลือกตัวเลือกที่ดึงดูดความรู้สึก ดึงดูดความสนใจของคุณมากที่สุด ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกับตัวเลือกที่หนึ่งกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่ง ไอขออนุญาตเช็คสถานการณ์ความสัมพันธ์นะคะ ก่อนที่เราจะไปเช็คว่าเขาคิดว่าคุณมองเขายังไง ขอดูพลังงานสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ สี่เหรียญ The Star ไพ่พระ แปดถ้วย Death The World เก้าเหรียญ มีพลังงานพ่อไม้แม่ไม้หรือเปล่านะ อีกฝั่งเนี่ยหรือว่า ก็ไม่ได้โสดอะแต่ว่าทำตัวเหมือนโสดนะคะ แต่ใดๆก็แล้วแต่เป็นความรู้สึกที่ยังโฮความสัมพันธ์เหมือน พลังงานที่มันจบไปแล้วอะจบแล้วก็จากเหมือนจากแบบแยกเลยนะคะ มันเดินทางจากชีวิตของกันและกันอย่างนั้นเลยนะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันนี่เป็นพลังงานแบบนั้นน่ะ แล้วก็ดูเหมือนว่าอยู่ไกลกันด้วยนะ คนละประเทศด้วยหรือเปล่านะคะ เนี่ยต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยเช่นกันนะพลังงานนะคะ ความสัมพันธ์นี้ อืม เป็นพลังงานที่ไม่ได้อีกฝั่งเนี่ยน่าจะไม่ค่อยมีสภาพคล่องทาง finance ทรัพย์สินเท่าไหร่ แต่อีกฝั่งเนี่ยดูว่าจะมีพรั่งพร้อมเลยนะคะ แล้วก็ดูครอบครัวก็ดูแลครอบครัวดีนะคะ เป็นที่รักของครอบครัวด้วยนะคะ ครอบครัวดูสามัคคีกันรักกันรักใคร่กลมเกลียวกันดี อันนั้นเป็นพลังงานของฝั่งผู้ที่มีความเพียบพร้อมทางด้านทรัพย์สินนะคะ ส่วนพลังงานของผู้ที่ไม่ค่อยจะมีสภาพคล่องทางด้านทรัพย์สินเงินทองเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีนะอืม ดูเหมือนว่าไม่ใช่ผู้ถูกเลือกเลยในเกมนี้นะคะ ก็เลยต้องลากกระเป๋าจากบ้าน จากบ้านไปนะคะ ไม่ใช่ผู้ถูกเลือก หรืออาจจะเป็นเพราะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอาจจะไม่ได้เป็นผู้ถูกเลือกในด้านของความรัก แต่ว่าเป็นผู้ถูกเลือกของการที่มีชื่อเสียงหรือหน้าที่การงานต้องให้กับให้เขาต้องลากกระเป๋าไป ใช้คำว่าลากกระเป๋าก็คือเดินทางอะนะ เดินทางไปเรียนต่อไปรับหน้าที่รับตำแหน่งต่อ เนี่ยเป็นพลังงานในลักษณะนี้นะคะ โคต่างชาติต่างศาสนาได้ด้วยเช่นกันนะ พลังงานเหมือนกับว่า ต่างฝ่ายต่างถูกถูกมองถูกจับตามองนะคะ ถูกประเมินอยู่นะว่าจะเป็นยังไงชีวิตต่อไปในอนาคตนะนี่คือสถานการณ์ความสัมพันธ์นะคะ มีความรู้สึกดีๆให้แก่กันพลังงานเหมือนตอนแรกที่เจอกันก็ ดูเหมือน ตกหลุมรักกัน มีบางพลังงานแบบนั้นนะ ตกหลุมรักกันโอ้โหมีเนี่ยออกมาขยายได้สามไม้แล้วก็เดวิลแต่ว่าพอตกหลุมรักได้แป๊บหนึ่งก็สามดาบแล้วอะไอ้ก็เลยมองว่ามีใครที่ มีครอบครัวแล้วแน่ อาจจะเป็นทั้งสองฝั่งแล้วหรือเปล่า ถ้ายังไม่มีก็ <coughs> มันเป็นพลังงานโดยรวมนะทุกคนก็คือเรา ให้นึกว่าถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีนั่นก็แสดงว่ามันมี บุคคลที่สามนะคะบุคคลที่สามนี่หมายถึงว่าจะเป็นการงานหน้าที่หรือว่าต้องเดินทางก็ได้เหมือนรู้สึกดีแล้วแต่ว่ามันไม่ได้อะรู้สึกดีแล้วกลายเป็นว่าจะไม่เปลี่ยนความรักให้เป็นเจ้ากรรมนายเวรแน่ๆฉันก็เลยต้องจบเจ็บแล้วก็จากนะคะ The Emperor เป็นเป็นพลังงานที่มีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องมีครอบครัวนะมีพลังงานที่เอ่อ อีกฝั่งนึงอ่ะต้องรู้ว่าอีกฝั่งนึงอ่ะมีครอบครัวแล้วก็เลยไม่เอาถอยยอมถอยดีดีกว่า ตอนแรกไม่รู้ไงคะไม่รู้อืมแต่พอมาดูแล้วอ้าวมีครอบครัวแล้วก็เลยแยกเนี่ยเป็นพลังงานแบบนี้นะ ถ้าไม่ใช่ในลักษณะที่มีครอบครัวแต่ไพ่ขึ้นเยอะนั่นคือแสดงว่าฝั่งหนึ่งเป็นผู้ที่อยู่เอ่อเกิดมาบนครอบครัวที่มีความเรียบพร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเงินทองนะคะทีนี้มันแตกต่างกันมากมันก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า จะต้องเดินทางไปศึกษาหาความรู้นะคะดูแล้วเอ้ยทำไมมันมันแตกต่างกันมากเลยอะไม่อยากไม่อยากคานเข่าเข้าหาก็เลยเอาไม่เป็นไรเราไปตายเอาดาบหน้าดีกว่านะปล่อยให้คนที่เขามีความพรั่งพร้อมไปเจอคนที่ที่เหมาะสมดีกว่าอย่างนี้น่ะเป็นพลังงานลักษณะนี้อ่ะ แต่ว่าก็ไปเพื่อที่จะไปศึกษาหาความรู้ไปทำไปพัฒนานะคะศักยภาพตัวเองให้ดีขึ้นนะนี่คือพลังงาน ทีนี้เราก็มาดูกันเลยนะว่า เขาคิดว่าคุณมองเขายังไง อ๋อเมื่อกี้นะคะมีลักษณะพลังงานของหัวหน้างานด้วยนะเจ้านายกับพนักงานนะคะอขออภัยนะลืมบอกไป อ่ะทีนี้เรามาดูเลยนะคะโอ้ เจ้านายเจ้านายโอเคเจ้านายก็เจ้านาย พลังงานเจ้านายโดดเด่นจริงๆ อ่ามาเคาะเลยว่าเขาอะคิดว่าคุณมองเขายังไง Justice The Empress คุณเขามองว่า <laughs> เขามองว่าถ้าคุณเป็นพนักงานนะมีเด็กเรียนมาจริงๆด้วย <coughs> ก็เป็น ถ้าเขาเป็นเจ้านายเขามองว่าคุณอะ มองว่าเขาเป็นเจ้านายที่ ที่ดี ให้เกียรติภรรยา ให้เกียรติสามีรักภรรยารักสามี เทิดทูนสถาบันครอบครัว ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็ไม่ทำผิดศีลผิดธรรมไม่ทำผิดจริยธรรมนะ ประคองตัวเองอยู่ใน เส้นทางที่ ที่ถูกที่ควรอะ ดูแลคนรักได้ดี อาจจะมีลูกด้วยอะนะเก่งโอ้โห คนคนนี้ เขาเขามองเขาคิดว่าคุณมองว่าเขาเป็นคนที่สามารถจัดการได้เป็นคนเก่งเป็นคนที่รู้ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ อันนี้พูดในแนวของหัวหน้างานก่อนเพราะว่าคุณเห็นที่ไพ่กระโดดออกมาใช่ไหมที่เราพูดกันว่าเอ๊ะมีพลังงานของหัวหน้าขึ้นมาด้วยตอนท้ายไอ้ลืมบอก แล้วไพ่เขาก็กระโดดออกมาว่าเออเนี่ยอย่าลืมสิอย่างเงี้ยอ่ะก็เลยใส่เป็นหัวหน้างานก่อนเลย อ่าเขาคิดว่าคุณมองเขาว่าสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้ในในด้านของการ support เก้าเหรียญออกมาเนี่ยก็คือโปรเจกต์อะอะไรที่เกี่ยวกับกำไรกำไรนะคะ คลอดโปรเจกต์ออกมาแล้ว ขับดันนะคะผลักดันไปได้ด้วยดีอย่างเงี้ยเริ่มโปรเจกต์ใหม่แล้วจบสวยนะคะ ให้ทำงานถ้าชอบทำงานคนเดียวหรือว่าชอบเป็นกลุ่มก็คุยกับเขาได้อะเหมือนกับ The High Priestess กับ The Magician เขาเขารู้เลยว่าพลังงานของคุณกับเขาเนี่ยมัน co กันนะ อืมแล้วก็เขาคิดว่าคุณมองเขาอย่างนั้นด้วยนะแล้วก็บางทีเขาก็มองว่า คุณแอบคิดว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้คือดีเกินไปดีเหมือนกับเอ่อเหมือน เอ่อ friendly กับหลายๆคนอย่างเงี้ยทำตัวเหมือนโสดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะ <laughs> นี่คือเขาคิดว่าคุณมองเขาอย่างนั้นนะนะเพราะว่า sense กันได้นี่นะแสดงว่าเขาคงจะจริงอ่ะอืม แต่เขาจะบอกว่าเขาอยากจะบอกว่าไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่ฉันก็แค่แบบอยากดูแลทุกคนให้เท่าเทียมกันอืม อ่ะฉันก็แค่แบบใจดีกับทุกคนเหมือนกับใจดีกับเธอนั่นแหละเออ ก็มีความเป็นห่วงนะคะเป็นห่วงงานเป็นห่วงทุกคนอยากให้คือมีความปรารถนาดีอะชอบช่วยเหลือนะคะคนคนนี้ เออควีนถ้วยจะใช่แต่ว่ามันมีพลังงานที่เสียใจบางอย่างกับคุณอยู่นะอืมอาจจะเป็นเพราะว่า ก็ถ้าเกิดสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้พบไม่ได้เจอกันจริงๆอะเหมือนที่สถานการณ์ที่ออกมาบอกก็แสดงว่ามีความเสียดายคิดถึงนะแปดถ้วยออกมาวนอีกแล้ว The World เนี่ยใครบางคนที่แบบ ออกไปจากห่วงโซ่อาหารนี้นะคะห่วงโซ่ความรักห่วงโซ่สัมพันธ์เนี้ย เขาคิดถึง เขามองดีมากนะ เขาคิดว่าคุณมองเขาแบบในลักษณะดีดีมากๆเลย <laughs> แล้วก็มีแบบแอบหยิกเหมือนกันว่าโอ้มีครอบครัวแล้วแต่ทำตัวเป็นโสดนะเราอะอาจจะมาจากสถานการณ์พลังงานตรงนั้นด้วยหรือเปล่านะอืม ที่แรกๆที่เราดูกันนะคะ แต่สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยไอ้ก็มองว่าเขาคงไม่ได้หลงตัวเองหรอก แต่เขาเป็นคนที่ คิดยังไงก็พูดอย่างนั้นนะ Justice the Magician นะ The Magician เขาก็มีความ proud ในตัวเองอยู่แล้วนะทุกคน อืมนะ ให้เขาเถอะนะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณนะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณมากๆจริงๆ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกตัวเลือกที่สอง ไอขออนุญาตเช็คพลังงานสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ว่ามีพลังงานสถานการณ์ความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้าง The Fool แปดไม้ สี่เหรียญ หนึ่งดาบ The Sun The Hermit คืออะไร The Sun มาพร้อม The Hermit แปดดาบ สิบไม้ สองดาบ The Hierophant หกเหรียญ ห้าเหรียญ Strength ห้าถ้วย เจ็ดเหรียญ เด็กไม้ โอเค เจ็ดดาบ สถานการณ์เนี้ยเป็นสถานการณ์ความสัมพันธ์แบบว่า อยู่ใกล้แต่ทำไมเหมือนอยู่ไกลจังเลยอ่ะ <clears throat> อยู่ใกล้กันนะคะ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบมีมีแสงเยอะมากเลยนะ The Sun เนี่ย แต่ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีตะเกียง อยู่ใกล้กันแต่ว่าต้องได้ส่อง ส่องหาอีกฝั่งหนึ่งจะใช้ตะเกียงส่องหา The Sun เออ I มีความรู้สึกว่าถ้าอ่ะอายกขอยกบริบทขององค์กรหรือที่ทำงานนะมันจะได้เห็นได้ชัดอะ เหมือนกับว่าฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งที่มีใครๆก็รู้จักแล้วก็มีผู้คนห้อมล้อม โดดเด่น อืม มีเวลามีอะไรให้กับสาธารณชนมากๆแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยรอรอคอยว่าเมื่อไหร่เธอจะมองเห็นฉันบ้างอะ เธอมองเห็นทุกคนนะแต่เธอมองไม่เห็นฉันฉันถือตะเกียงอยู่ตรงนี้อะ ฉันน่ะได้ถือตะเกียงแสงหิ่งห้อยน่ะที่จะส่องไปหาเธอ พลังงาน อีกฝั่งก็คือฉันคิดถึงเธอตลอดเวลาที่ฉันทำแบบนี้ก็เพื่อเธองานเป็นในเรื่องของงานด้วยนะงานเข้าเยอะแล้วก็ต้องรับเหมือนต้องเป็นช่วงที่ เอ่อภาระเยอะภาระหนักแล้วก็ผู้คนเห็นความสำคัญก็ต้องต้องต้องทำให้ จบโปรเจกต์ต้องเป้าหมายต้องผลักออกให้งานมันออกไปได้ด้วยดีต้องปิดจบให้ได้ อาจจะเป็นในช่วงที่เวลาไม่มีงานก็ไม่มีเลยมีก็มีมาเยอะอย่างเงี้ย เป็นพลังงานเหมือนอยู่ใกล้ แต่ว่าเกินเอื้อม เออ คิดถึง เป็นห่วงกอดเก็บความรู้สึก อยากคุยอยากเคลียร์ อยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่ว่าปากหนักทั้งคู่เลย ฝั่งพลังงานที่มีความโดดเด่นมีความสนุกสนานเป็นผู้ที่ อยู่ในสปอตไลท์นี่ก็ ก็เข้าใจได้นะว่าอีกฝั่งที่อยู่ในถ้ำนั้นน่ะคือต้องการที่แสงสว่างที่จะเข้าไปถึงปากถ้ำบ้าง แต่ว่า เวลาที่อยู่ใกล้กันทีไรก็ เหมือน กับ คุยกันได้ คนละภาษาจะบอกว่าแม้แม้คุยภาษาเดียวกันก็เหมือนกับคนละภาษา เออมีความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันแต่พอว่าแต่พออีกฝั่งเจอพลังงานที่ มีคนรุมล้อมคนดึงดูดก็ทำให้อีกฝั่งน้อยใจว่าทำไม ช่วงนี้เธอไม่สนใจฉันบ้างแต่พออีกฝั่งมาสนใจมาให้ความสนใจก็กลับอึดอัดอะนะคะ เออ แต่ว่าเออเป็นคนที่เข้าใจกันทั้งคู่นะเป็นคนที่มีจิตเป็นกุศลทั้งคู่เป็นพลังงานแบบนี้ ไอมองว่าพลังงานอีกฝั่งที่กำลังน้อยใจอยู่อะไอขอบอกว่าฝั่ง The Hermit นะ ฝั่ง The Hermit เนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรมากหรอกต้องการแค่โอบกอดสัมผัสอ๋อลูบเบาๆนะคะ <laughs> เหมือนแค่นั้นนะคะไม่ได้ต้องการทรัพย์สินเงินทองเอ่อแรงกายอะไรที่มันหนักหนาสาหัสความช่วยเหลือที่ต้องแบบ ทรหดอดทนขนาดนั้นไม่ได้อะไรต้องการขนาดนั้นต้องการแค่ เอ่อ ถามไถ่เป็นไงบ้างโอเคไหมด้วยความจริงใจแววตาที่อบอุ่นที่ดูเป็นห่วงจริงๆแค่นั้นแหละนะคะวันละครั้งก็ยังดีนะคะสัมผัสมือสัมผัสไหล่เออเออเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอย่างเงี้ย แต่ว่า บางทีการแสดงออกของผู้ที่เป็นฝั่ง The Sun เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ โจ่งแจ้งชัดเจนให้ความรักกับคนอื่นได้เต็มที่ <laughs> สร้างสร้างความสนุกสนานคือให้พลังงานให้ energy ของอีกฝั่งเนี่ยโอ้โหเยอะมากแล้วทำให้ The Hermit เนี่ยอาจจะเกิดการงอนนะคะ บางทีนะเมื่อก่อนที่จะเป็น The Hermit เนี่ยเป็น The Fool มาก่อนก็ได้นะไม่แน่นะ <laughs> ทีนี้ก็กลายเป็นว่า The Sun กลบเลยนะคะ กลบแล้วก็ทำให้ต้องมางอนเข้าถ้ำอยู่เนี่ยแต่พอว่าแต่พอเข้าใจกันแล้วเขาก็ไม่มีอะไรมากหรอกเขาเข้าใจดีแค่แค่คนขี้ขี้น้อยใจนะคะแค่นั้นเอง ไม่ไปไหนหรอกนะก็จะเป็นพลังงานแบบนั้นถ้าเป็นเพื่อนก็เพื่อนขี้งอนนะคะ ถ้าเป็นคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่คุณลูกก็มีลักษณะงอนเดี๋ยวถ้าลูกคุณงอนคุณคุณก็อ่ะเขาอยากทานอะไรอ่ะวันนี้สั่งมาทานซิอะไรอย่างเงี้ยทานด้วยกันนะถ้าชอบแบบนั้นหรือไม่ก็ชอบดูหนังด้วยกันดูซีรีส์ด้วยกันก็ให้เวลาเขาอ่ะเวลาแล้วก็แตะบ่าแตะไหล่เบาๆโอบกอดนะแม่รักหนูนะอะไรอย่างเงี้ยก็ทำทุกอย่างเนี่ยก็เพราะว่าเราเมื่อก่อนเนี่ยเราลำบากนะคะสิบไม้แปดดาบเนี่ยทุกวันนี้ก็ในเมื่อโอกาสมาถ้าไม่ทำก็ไม่รู้จะว่ายังไงคือความรับผิดชอบก็อธิบายไปเข้าใจนะคะเขาก็เข้าใจแหละ อยากแค่อยากได้แบบมีโมเมนต์ด้วยสิบนาทียี่สิบนาทีก็ว่าไปลักษณะอย่างเงี้ย แน่ใจความสัมพันธ์แบบนี้ไหมนะคะแต่ว่ามีผู้ที่มีชื่อเสียงนะคะมีผู้ที่เข้าใจในด้านของพระธรรมคำสอนนะคะแล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่ในหมวดของ กำลังไตร่ตรองอะไรบางอย่างทบทวนหรือมีโปรเจกต์อะไรเล็กน้อยๆเป็นของตัวเองอยู่ที่บ้านก็ได้นะ The Hermit เนี่ย โอเคถ้าใช่พลังงานของพวกคุณนะเราก็ไปต่อนะคะ มาดูกันเลยว่าเขาคิดว่าคุณมองเขายังไง มีแผน เจ็ดดาบ เจ้าเล่ห์แกล้งเสียอกเสียใจเนี่ยอยากได้อะไรก็พูดมาตรงๆไม่ต้องทำเป็นเศร้าสร้อยหรอกนะ จริงๆแล้วอยากได้ค่าขนมร้อยหนึ่งแต่ว่าแกล้งเสียใจก็ได้มาสักอ้าวสองร้อยเงี้ยอยากได้เยอะอย่างเงี้ยมอง เขาเขาคิดว่าคุณมองเขาเป็นเจ้าวางแผนนะจอมวางแผนเนี่ยรู้ทัน สามถ้วย เขาคิดว่าคุณมองเขาวางแผนอะไรบางอย่างเพื่อที่อยากจะให้คุณไปเล่นด้วยกับเขานะเพื่อที่จะอยากให้คุณรู้ทันพอรู้ทันแล้วเขาก็สนุกมีความสุขแค่นั้นเองนะเขามองแบบนี้นะ อยากให้คุณดูทำ เออเขาคิดว่าคุณรู้ว่าเขาแกล้งทำอะไรบางอย่างเพื่อที่เขาอยากให้คุณดุเบาๆนะคะแล้วก็สนุกสนานเฮฮานะคะเขารู้ว่าคุณรู้ทัน อืมแล้วก็มองว่า เขาคิดว่าคุณน่ะมองเขาเป็นคนที่แอบ sensitive อยู่เหมือนกันนะแอบขี้น้อยใจใจน้อยนะไงอืมแล้วก็ เป็นคนที่ความรู้สึกไวนะคะก็อย่างที่ไอบอกว่า แค่แตะไหล่นะ แตะไหล่แล้วก็สัมผัสเล็กน้อยๆเนี่ยเขาก็รู้สึกแบบมีพลังแล้วค่ะคนคนนี้นะคะ เหนื่อย ต้องการกำลังใจใช่ไหม เวลาที่คนรู้ทันพอ The Moon เนี่ยถ้าเป็นพลังงานแบบเอ้ยรู้ทันก็จากเหนื่อยๆก็เริ่มต้นใหม่ได้อะสนุกขึ้นมาอีกนะคะอืม เพราะว่า เอ่อเขาคิดว่าคุณมองว่าเขาเป็นคนที่คิดมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพลังงานบางอย่างที่เขาอาจจะแสดงออกนะเหมือนคนที่ไม่คิดอะไรเลยหรือเปล่าทำเป็น ทำเป็นแบบสนุกสนานร่าเริงนะคะแต่ว่าลึกๆแล้วเป็นคนคิดมาก คิดมากในเรื่องของงานด้วยนะคะ งานต้องประสบความสำเร็จแล้วก็เอ่อ เหมือนใส่ใจในเรื่องงานแล้วก็รายละเอียดเยอะเป็นคนทำงานเก่งอืมก็คิดว่าคุณมองเขาอะเป็นคนที่ทำงานเก่งแหละวางแผน หนักเอาเบาสู้อะ แล้วก็ เผลอๆนะเขารู้ว่าคุณนะรู้ว่าเขาเป็นคนที่มีเหมือนตาที่สามนะมีสัญชาตญาณอะไรบางอย่างเหมือนว่า แสดงว่าคุณกับเขาเนี่ยน่าจะมีเซนส์คล้ายๆกันนะก็เลยแบบเขาก็เลยรู้ว่าเอ้ยคุณมองเขายังไงดังนั้นเวลาที่เขาเสียใจเขาก็แกล้งเป็นสนุกนะเขาเศร้าเขาเหนื่อยเขาก็แกล้งเป็นเฮฮาแต่ เขาก็รู้อยู่ดีว่าคุณรู้ทันว่าเวลาที่เขาสนุกคุณรู้เลยว่าไม่ใช่แน่ๆคุณก็ต้องเข้าไปโอบไปกอดไปเออเขา เหมือน เออรู้แหละว่าไม่ไหวอ่ะแต่เขาแกล้งไหวอย่างเงี้ย มันรู้กันไปรู้กันมาค่ะ เนี่ยโฮไว้นะคะเขาพยายาม balance อะไรบางอย่างในความรู้สึกของตัวเขาเองเพื่อที่จะไม่ให้คุณลำบากใจอะนะ เออสิ่งที่คุณมองก็คือถูกแล้วแหละก็เขามีความสุขนะที่คุณแบบ เข้าใจนะเข้าใจเขา เขาอยากจะบอกว่าใช่มันใช่แหละมันชัวร์เลยนะว่าสิ่งที่คุณมองเนี่ย สองไม้ก็มีแต่คุณคนเดียวนี่แหละที่รู้ใจเขาบอกมาเลยว่าอัศวินดาบอย่างใช่อย่างชัวร์เลยชัวร์กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ เนี่ยอัศวินเหรียญก็ไปด้วยกันแบบนี้แหละไม่เป็นไรเข้าใจกันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เรียนรู้กันไปทุกวันทุกวันหนึ่งเหรียญถ้ายังไม่มีบุตรไม่มีลูกก็อยากจะมีนะคะแต่ว่ารอพลังเดวิลอยู่เนี่ย เหมือนพอตอนกลางคืนมาหรือว่าเนี่ยต่างคนก็ต่างผลอยหลับไปหรือเปล่านะคะทำงานหนักเหนื่อยด้วยนะ มีลูกยากบางคนนะ แต่ถ้าเป็นบางพลังงานที่แบบคุณแม่อย่างเงี้ยคุณแม่กับคุณลูกอย่างนี้ก็รู้กันรู้ใจกันนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้พาไปเลี้ยงนู่นนี่นั่นก็ ไปทานอะไรกันนอกบ้านอย่างเงี้ยก็กลับมาโอเคเหมือนเดิมนะคะเพียงแค่กำลังใจหรือเป็นพลังงานของรู้ใจไม่ได้พูดเยอะแตะบ่าแตะไหล่พลังสัมผัสนะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ขอบคุณนะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆจริงๆนะขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ